กับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ผิดด้าน อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Life Bo Sky War นะครับโอเค ก็ไม่ได้มาเล่นเซิร์ฟนี้กันเรียกได้ว่า นานพอสมควรเลย <laughs> ไม่พอสมควรแหละไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนนะฮะเซิร์ฟนี้ก็กลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากไม่มีอะไรทำนะครับ ก็ โอเค มาเล่นเซิร์ฟ SkyWar กันสำหรับในคลิปนี้ใน part นี้ในวันนี้ Register แป๊บยังเป็นการเข้าครั้งแรกในรอบหลาย หลายเดือนนะครับ เอ่อ ทับ slash register สามสี่ห้า โอเค อ่า เรียบร้อย เย่ ไปเข้าเล่นกันเลยดีกว่านะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรละ เข้าเล่นเลยดีกว่าอ้าวทำไมไม่เข้าล่ะครับ เอาเงียบ วัดโอเคมาแล้วนะฮะเข้ามาสู่ สนามประลองนะฮะ SkyWar ห้าสี่สามสองหนึ่ง ไปแล้ว อึบโอ้ กล่องอยู่ไหนเอากล่องอยู่บนนี้โอเค เย่มีดาบ ชุดเกราะ ไม้ เตรียมไม่พร้อม โอเค แอปเปิลอาหาร มีอะไรอีกไหมไม่มี กล่องอยู่ไหนอีก มีกล่องอยู่ไหนอีก กล่องอยู่ข้างล่างครับ ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่โอเค เอาใครทักมาแป๊บแป๊บ เล่นเกเล่นในนี้อยู่เฮ้ยให้ออกดิเออ อ่ามีดาบเยี่ย ชุดเกราะเอาให้พร้อมเนื้อโอเค ใส่ชุดเกราะให้เรียบร้อย อ่ะมีหมวกใส่หมวกเหล็กนะครับ โอเค อือ โอเค พร้อมสู้แล้วครับ พร้อมไฟแล้วเว้ย พร้อมไฟแล้วเว้ย ไฟ มาดิใครจะมา อ้อยังไม่มีใครมานะฮะ ข้างบนนี่มีกล่องอีกนะครับ ข้างบนนี่มีกล่อง เราจะขึ้นไปเอา นะครับ เราจะขึ้นไปเอา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  เย่ โหมี รองเท้า แค่เนี้ย อุตส่าห์ขึ้นมาเอาข้างบนมีแค่เนี้ย what ไม่เป็นไร มันก็จะเป็นการสุ่มของนะฮะของที่ได้ในแต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันนะครับจะสุ่มนะฮะอาจจะได้ของดีหรืออาจจะได้ของไม่ดีก็แล้วแต่ เวรแต่กรรมนะครับ วันนี้เราคงทำบุญมาน้อยนะฮะเราเลยได้ของที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็น่าจะสู้เขาได้อยู่มั้งนะฮะ ชุดเกราะเราเรียกได้ว่าอุ้ย ชุดก่อนเรามีแค่นี้ เราก็จะสู้จนถึงที่สุดนะครับ อาหารมา อ๋อ เอ่อ โอเค พร้อมสู้เลยครับ พร้อมสู้แล้ว เราจะต่อเกาะไป เพื่อสู้กับเขานะครับ ไป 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 อุ้ย เกือบตก เกือบตก โอเค ต้องเงยหน้าดูด้วยนะครับ ว่ามีใครมาหรือเปล่า โอเค อ๋อ เริ่มฆ่ากันแล้วครับ เริ่มฆ่ากันแล้ว โอเค มา อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ โอเค โอเค ไปต่อไป เข้าสู่จุดศูนย์กลาง สู่สมรภูมิรบ โอ้โห โอ้โห ลาวา โอ้โห มีของหล่นอยู่ครับ มีใครอยู่ตรงนี้ไหม มีใครอยู่ตรงนี้ อุ้ยอุ้ย มีคนอยู่ตรงนั้นครับ อ้าว อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ อ๋อ อ้าว คนอยู่ไหนวะ เมื่อกี้ยังเห็นชื่ออยู่เลย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย หายไปไหนวะ เมื่อกี้ยังเห็นชื่ออยู่เลย อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ข้างบน ฮะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ข้างล่างเว้ย อยู่ข้างล่างเว้ย อยู่ข้างล่างครับ มันอยู่ข้างล่าง แล้วลงไปไงอะ ลงไปไงวะ ชิบหาย เอ่อ แล้วเข้าข้างไหนอะ เอ่อ อุ้ยอุ้ยใคร ใคร เอื้อ ไอ้ ไอ้ อ๋อ โอ้ shit แพ้ อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร โอเค ไม่เป็นไร เอา กูติดอยู่ไหนเนี่ย ที่นี่ที่ไหน โอ้ย What เอาเฮ้ย ออกไม่ได้เว้ย โอเค โอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ มาเล่นกันนิดๆหน่อยๆนะฮะ ไม่ต้องมาเล่นกันยาวเท่าไหร่นะครับ มาเล่นกันนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Lifeboat SkyWar นะฮะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สนุกมากครับ แต่ว่ามันก็นะฮะชนะยากเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดโอ้โห ไฟไหม้มาเลยเว้ย โอ้โหฮะ โอ้โหโอ้ย ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย